ครับ
เอาไปต่อกันที่โคราชครับคุณผู้ชมจำเรื่องราวของพระแต่งตัวมีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวเป็นพระห่มจีวรครับแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นหลวงตาสวมชฎาเป็นสายของหลวงตามหาบัวล่าสุดถูกจับดำเนินคดีแล้วนะครับพอไปตรวจสอบตามชื่อของบัตรประจำประชาชนชื่อว่านางสาววันธนาอยู่ทนอายุห้าสิบสองปี อ้างตัวเป็นหลวงตาชฎาทองตอนนี้ถูกจับไปสอบปากคำแล้วเปลี่ยนชุดแล้วมาอยู่ในชุดขาวของชาวบ้านปกติครับหลังจากที่มีการสอบปากคำแล้วสอบปากคำแล้วก็เอาตัวไปฝากขังครับตอนนี้ก็ควบคุมตัวของหลวงตาชฎาทองไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชสีมา เจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าแต่งตัวเลียนแบบสงฆ์จริงๆตำรวจก็ปรับมีทั้งโทษจำคุกและก็ปรับครับจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองพัน บาทส่วนข้อหาฉ้อโกงอยู่ระหว่างการขยายผลแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมฟังเสียงตำรวจครับ
ตำรวจของนนไทยจริงหรือเปล่าตามที่ป้าเขากล่าวอ้างอะครับ
ครับในเบื้องต้นที่เขาพูดมานะครับ เขาบอกว่าเป็นตำรวจสภ.โนนไทยส่วนหนึ่งครับผมครับซึ่งผมก็คงต้องขอตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ถ้าเป็นตำรวจสภ.โนนไทยจริงนะครับ ก็ ต้องขออนุญาตที่จะต้องขอสอบถามข้อมูลที่แน่ชัดว่าไปอยู่ที่นั่นอะไรยังไง
ถือเป็นการรับสินน้ำใจอย่างนี้เหรอครับ
ต้องขอตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนครับ
ล่าสุดมีประชาชนผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม เก้าสิบเจ็ด คน มูลค่าความเสียหายเนี่ยหกล้านบาทครับรายล่าสุดเข้าแจ้งความก็คืออดีตสารวัตรปราบปรามสภ.โนนไทยบอกว่าเคยถูกหลวงตาชฎาทองหลอกโอนเงินไป สามหมื่น บาทครับอ้างว่ามองแล้วมีกรรมต้องมาแก้กรรมครับ
นั้นอ่ะเขาก็นับถือกันจำนวนมากใช่ไหมครับเราก็เลย ถ้าเราจะไปขัดศรัทธาอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะไม่เหมาะใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาแต่ละครั้งที่เห็นเห็นในรูปอะครับที่เขามามาแต่ละเดือนเนี่ย คนเขาหลั่งไหลมาเยอะมากถามว่ามีผลกระทบไหมมันก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบเป็นลำดับไป
ส่วนที่สำนักสงฆ์ของหลวงตาชฎาทองวันนี้ถูกปิดเงียบเลยครับไม่มีญาติโยมเข้ามาที่นี่เลยของสำนักสงฆ์ก็ปิดเงียบเลยส่วนรูปภาพที่ญาติมอบเงินให้เนี่ยก็ถูกเก็บไว้เนี่ยดูบรรยากาศเงียบเลยทีมข่าวเราเดินไปดูเนี่ยต้นโพตรงที่มีโกศมีรูปภาพคนตายวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะ
เออ ครับ
อ่านี่ฮะเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายเป็นอีกเป็นร้อย
ครับครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวว่ากันต่อนะ ความเสียหายที่ถูกหลอกเงินไปอะนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ